กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน บ่อยู่ฝั่งลาวฝั่งไทยแล้วก็ต่างประเทศเนาะทุกคนเลย มื้อนี้ก็ มาพบกับตู้สิทธิ์อีกแล้วเนาะกับทีมงานค่ายดีค่ายดีขี้แกบทุกคนเลย มื้อนี้ก็มาผู้เดียวอีกทีมงานคือเก่าพี่น้องค่าสีเขา ก็เลยได้ทัวร์ผู้เดียวช่วงนี้ มื้อนี้ก็คุ้นๆเนาะทุกคน มา บ้านน้องอ้อมอีก เทื่อหนึง มาย้อน ว่างนี่แล้วก็ ย้อนคำขอของFC ไปพี่น้องเอาคอมเมนต์ บอกตู้สิทธิ์เนาะ ที่ วานซืนนี่ตู้สิทธิ์ได้เอาคลิปน้องอ้อมลงก็เลยมีอัน FC ท่านหนึ่งเนาะได้คอมเมนต์ว่า มีถ้าไปอีกเอาเข้าไปฝากน้องอ้อมนี่เด้อว่ะ พอดีตู้สิทธิ์กลับเมืองเฮือนเนาะก็เลย ได้ร่มกับแม่เพราะว่าแม่เพิ่นเป็นเจ้าของเนาะตู้สิทธิ์บ่เป็นเจ้าของโรงสีให้เข้าใจตรงกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเลยเจ้าของโรงสีแม่นแม่ของตู้สิทธิ์เนาะ เลยล้มกับเพิ่น เว้าสู่เพิ่นฟังเนาะ เรื่องน้องอ้อมนี่คือเป็นเด็กน้อยผู้หนึ่งที่ กตัญญูฮู้คุณเนาะฮู้คุณพ่อแม่ ฮู้จักความว่าซั่นซะว่าง่ายๆตรงๆเนาะก็ แม่ของตู้สิทธิ์ก็ มัก แล้วก็เลยบอกว่า ข่อยก็เลยบอกว่าอยากเอาข้าวมาต้อนนำก็เลย ได้เอาข้าวมาต้อนน้องอ้อมเนาะ บ่หลายปานใดดอกทุกคนเลยประมาณ 10 โลเลยเนาะบ่าวตะวันเนาะ ประมาณ 10 โล ครับ แนวกินเนาะแนวกินที่บ่าวตะวันซื้อมาเนาะ
โดย
ทุกคนเลย
ซื้อน้ำมาพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวเราจะเข้าไปทักทายสบายดี แม่น้องอ้อมกับน้องอ้อมกับครอบครัวเพิ่นเนาะทุกคนเลย เข้าไปเลยเนาะ สบายดีบ่าวตะวันเนาะ
สบายดีพี่น้อง
โดยมานำกันมื้อนี้เนาะ
โดยมานำกันอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะครับ
มีความรู้สึกไงได้มื้อนี้บ่าวตะวัน
โอ้ดีใจได้พี่น้องเอ้ยมีโอกาสมีเวลามาทั้งเยี่ยมทั้งน้องอ้อมเพิ่นเพราะว่าน้องอ้อมเพิ่นเป็นคนน่าฮักเนาะตู้สิทธิ์
โดย โดย
เพิ่นขยันขันแข็งเป็นเด็กที่ว่ากตัญญูรู้คุณเนาะ
โดย
รู้จักช่วยเหลือพ่อแม่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพี่น้องเอ้ยบ่าวตะวันก็ปลื้มในใจคือกันเนาะ
โดย ทางที่ไว้น้องนี่ควรอยู่โรงเรียนเรียนหนังสือกับหมู่กับครูเนาะ
แม่ แม่ทั้งที่ เป็นวัยเรียนอยู่เนาะแต่ว่าก็ยังมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนำแม่เพิ่นพี่น้อง
โดย โดย
ก็ ดีอกดีใจมื้อนี้ได้มา ก็มีของมาฝากเพิ่นนำอยู่บ่าวตะวันก็ซื้อน้ำอัดลมใหม่เพิ่นเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนี่ยเพิ่นเมื่อยนะบ่ชิดเนาะ
มีหยังแหน่บ่ตะวัน อ๋อ โดย
ก็มันแดดมันหยังแน่กินน้ำเย็นๆก็มีแฮงเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหั้นน่ะเนาะ
แม่น เข้าใจบ่ตะวันนำเนาะ
โดยได้ก็ฝากพี่น้องเนาะ FC ของบ่าวตู้ชิดนี่เลยเนาะไปเป็นกำลังใจให้บ่าวตะวันนำแน่เด้อพี่น้องเอ้ย
โดยโดยโดย
โดยเนาะเฮาก็สิ
เอาเดียว
ไปนำกันเรื่อยอยู่ดอกช่วงนี้เนาะ
<laughs> โดยเอาไปทักทายทีมงานเฮาอีกก่อน สบายดีบ่าวเวียง
โดยสบายดี
บ่าวเวียงกับบ่าว
ตู้ชิดทีมงานค่ายเดเนาะ
คำไสผู้ทอง โดย
โดย ก็ได้มานำกันอีกแล้วมื้อนี้เนาะ โดย
มาหาน้องอ้อมเนาะ
แม่น
ให้ข่อยเข้าก่อนเลยบ่นี่
ได้บ่เป็นหยังโดย
ไปนำกันเลยป่ะเดี๋ยวตุชิดกลับไปก่อนเนาะ
โดย
โดย
เนาะว่าตะวัน
โดย
เดี๋ยวสิขออนุญาต
ปัจจุบันขอเนี่ยเฮ็ดธุระนิดนึง
เออเอาข้าวสารไปผักน้องก่อน เอาเครื่องของไปให้เพิ่นก่อนเนาะ อยู่กับไผเด้นี่ อยู่เนาะ
อยู่ตู้เวียงกับพี่แปลงกับพี่นี้น่ะ
พี่น้องไอ้เฮือนเพิ่น ขึ้นโค้งเด้นี่ขึ้นโค้ง สิขึ้นหลังคาว่าซั่นๆเนาะ อัน ตุชิด มาชุดก่อนนั้น ยังเห็นแม่น้องอ้อมกับน้องอ้อมเนาะ ก็ ทางลุ่มอยู่เดี๋ยวไป เอาเข้าไปให้น้องอ้อมก่อนเนาะโอ้ นักเติบเนาะทุกคนเลย โอ้ มีคนอยู่เฮือนอยู่บ่เนาะ ไปทางใดเบิดแหละอีหละ แม่เจ้าได้ล่ะ
แม่เพิ่นเขาเมื่อเฮ็ด ก่อเฮือนน้องตอง
เอาเข้านี่เอาบ่าวเอาผักเอา หลายเติบบ่
ประมาณ5 โลนี่แหละ
นั่น10 โลพอได้หัน มานั่งดูบ่าวสิลมนำนี่ มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดบ่มื้อนี้
เฮ็ดเพิ่นมาขึ้นโค้งเลย เพิ่นเมื่อพักเที่ยง
เอา อีหลากินข้าวแล้วบ่กินแล้วบ่ข้าวเที่ยง
กินแล้วเฮ็ดสู่สร้างเพิ่นกินน่ะ
กินกับหยังอ่ะนะ กินหยังอ่ะนะ
ตำหมักแตง
ตำหมักแตง
ต้มไข่
ต้มไข่
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้
ปิ้งตับ
ปิ้งตับบ่คือได้กินแต่แนวแซ่บๆแท้อันนี้ ไปเฮ็ด
น้องนี่แหละเฮ็ด
อ๋อคือเก่งแท้เฮ็ดเป็นไปเลยเนาะเฮ็ดกินนี่เนาะ
โดย
ดีแล้วอีหลายดีแล้ว เอาข้าวมาผักได้กินกุ้มหลายมื้อเติบบ่ซำนี่
ประมาณ5 มื้อ
หามื้อเนาะก็ ดีใจนำถ้าคิดว่าสิเอาข้าวเจ้ามาให้ยัน ยากบ่อนหุงบ่อนหยัง ยันบ่มีบ่อนหุงข้าว มีอยู่บ่
นึ่งเอาเลยแหละ
นึ่งเอาข้าวเจ้าหักนึ่งเอา
ตอนจะพิษก็ต้มก่อน
อันนี้มันยากก็เลยเอาข้าวเหนียวมาให้
โดย
ฉันกับบาดหนาเด้อสิเอาข้าวเจ้ามาผักอยากกินอยู่บ่ข้าวเจ้า
โดย กินกับแกงหน่อไม้
อันนี้อันเมตุชิตเอามาให้ขอบใจเพิ่นได้ไว้
โดยขอบคุณขอบใจหลายๆเด้อ
เจ้าของโรงสีเพิ่นให้เอามาให้อันนี้นะ
โดย ให้ร่ำให้รวยความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเด้อ
สาธุเว้าอวยพรก็เป็นเนาะทุกคนเลย พาอันบ่าวไปเบิ่งเฮือนดูหาและได้หลายเติบและแล้วหลายเติบแล้วบ่ไป อันนี้เอาไว้อยู่นี่บ่ได้เด้นี่ไก่กินได้นี่ไก่ตอดได้ กับ FC บอกให้เอาข้าวมาให้น้องอ้อมแน่ว่ะ
โดยสบายดี
สบายดีเนาะ
อ่ะโดยสบายดี เดี๋ยวให้อันน้องเอาข้าวขึ้นไปไว้ก่อนไว้จะน้อยไก่สิตอดกินเดี๋ยวจังมานั่งลมกับอันเอาคำนำมาขึ้นไว้ตั้งเฮือนไป
เอาขึ้นหน้าแดงแท้บ่เลย ตากแดดบ่
แม่นดีใจตุชิดมาหาปะจักเนาะ
แม่นอยู่
ดีใจเบาคำนำแล้ว
แม่น ฝากเพิ่นมื้อนี้เนาะ
เอาบ่เวียง
โดย
เอาได้หยังมาให้น้องอ้อมนะ
เอามี
โอ้
มีมาให้ทั้งน้องเพิ่น
เนาะดีใจเนาะช่วยกันผู้เล็กผู้น้อยเอาให้น้องอ้อมไปนั่งพุ่นก็ได้เนาะ
โดย สบายดีเด้อน้องอ้อมเด้อ
โอ้ยสบายดี
เอามีมาให้น้อง
ใจ
ต้มกินโดย
อยู่ผู้เดียวบ่ใช้อันน้องไปใช้เบิดชะน้องนะ
เพิ่นเมื่อเฮือนน้องตอง
เมื่อนั้นแม่
โดย
แม่ไปเฮ็ดเฮือนพุ่นบ่มื้อนี้น่ะ
โดยน้องอ้ำก็หากับเมื่อบางใดนี่แหละเพิ่นย้านฝน
อ๋อ
เพิ่นเห็นคืบมาแล้วเพิ่นก็เมื่อ
ย้านฝน
ยามฝนตก
โดยเมื่อคืนนี่เพิ่นก็เมื่อนอนอยู่นำแม่น้องตองเพิ่นย้าน
เมื่อแนวใดอ่ะนะ
เพิ่นย่างเมื่อ
ย่างเมื่อบ่ยังบ่มีรถมีหยังบ่อยู่เฮือนนี่
เมื่อกี้เพิ่นขี่รถถีบเมื่อ
มีแต่รถถีบเนาะรถจักรมีบ่ บ่มีเนาะอย่าเนาะ
นี่ก็ขับบ่เป็น
เออ
เฮือนของน้องอ้อมนี่มื้อนี้นี่คือบ่ได้เฮ็ดบ่
ขึ้นโครงหลังคา
ขึ้นโครงหลังคาซื่อ
โดย
แล้วก็แล่นไปแล่นมาบ่
โดย
อ๋อเดี๋ยวเพิ่นไปเฮ็ดเฮือนน้องตองแน่มาเฮ็ดนี่แน่
โดย
อ๋อ
โอ้ช่างนี่
อยู่เฮือนน้องตอง แล้วก็ให้เพื่อนน้องตองมามือมาอันนี้แหละมา
อ๋อ
โค้ง
ทางแม่น้องอ้อมนี่ไปเฮ็ดเฮือนน้องตองแล้วให้พ่อน้องตองน่ะมาขึ้นโครงหลังคาอยู่พี่
โดย
ซับไปซับมา
เปลี่ยนสลับเปลี่ยนกันเนาะ
อ๋อแบบว่าเพิ่นรับสองงานพร้อมกันเลยนะ
ก็อีกอย่างก็แม่น้องอ้อมนี่ขึ้นหลังคาบ่ได้เนาะ
โดยมันหนัก
เขาก็ต้องให้ผู้ชายและขึ้นตุหลังคาเนาะ
โครงหลังคา
แม่นขึ้นสูงต้องให้ผู้ชายเลย
แน่มันยกไม้นักไม้อย่างไงเนาะน้องอ้อมเนาะ
โดย
มีแต่แล้วนี่เด้ออันตู้สิบอกหรือว่านาบ่าวแหละสิบอก อันเฮ็ดเวียกเจ้าจะย่อนักหลายเด้อเจ้าเฮ็ดแต่เจ้าจะย่อนักเนาะตู้เนาะ
แม่น
เฮ็ดที่เฮา
แม่นเฮ็ดซำเฮ็ดได้เด้ออีหล่ะเด้อย่อนักหลายมันบ่ดีได้เฮายังน้อยอยู่
น้อยอยู่เนาะ
มีแต่ย่อซำย่อได้ เจ้าผัด
บ่ได้
อีกอย่างผัดเป็นผู้หญิงเลยตู้
แม่น
แม่น
เป็นผู้หญิงเพราะว่ามันจะส่งผลกระทบต่อสภาพร่างกายผู้หญิงนะ
โดย
โอ้ปูน้องเพิ่นยกได้เลย
ยกกับบ่ยกนักเด้ออีหล่ะเด้อยกซำยกได้ว่าแหละซำซอยเพิ่นได้แม่ก็ได้เพิ่นฮู้เพิ่นสิเข้าใจอยู่ดอกเฮายังน้อยอยู่
แม่น
เนาะ
กินข้าวกินน้ำกับยังมื้อนี้น้องดา
ตำหมักแตงกับต้มไข่แกงหน่อไม้
โอ้เนี่ยกินหลายอย่างมื้อนี้เนาะ
ปิ้งตับน้ำได้ตุหลายอย่างได้มื้อนี้เฮา
หมู่แล้วบ่นี่
ได้กินแซ่บแล้วน้องมื้อนี้เนาะขาดแต่หมักไหม้บ่ยังหมักไหม้เนาะ
ไม่กับหมักแตงกันนะ
เออหมักแตงมีครบเลย
ผลไม้เด้
เออ ครบหาหมู่เลยเด้เนาะ
อืม กินให้ครบห้ามื้อ
เฮ็ดสู่สร้างเพิ่นกินเพิ่นมาขึ้นโครงเด้
อ๋อบัดแม่ก็มากินอยู่พี่บ่
บ่เพิ่นกินอยู่เรือนน้องตองพู้นแหละ
อ๋อโดย
อันเมื่อคืนนี่ แห้งๆลมฮอดบ่ทางพี่
อ๋อ
ทางบ้านเฮาอู้อู้เนาะเมื่อคืนนี่ตู้เอ้ย
แม่น
มัน
อันแรก
ลมแต่เว้นๆแหละฮอดดึกจักหน่อยมันก็ฝนตกมันก็
หากบ่แห้งปานใดผลกันเนาะเบิ่งดินนี่
โดย
ค่อยก็คิด
พอๆกันกับบ้านเฮาเนาะ
อยู่ห้วยไม่เท่าเกิงแล้วก็เขาน้องอ้อมน้องแอมอยู่ในใดเด้ไปสิ ขันเฮือน แต่บ้านเฮาเนาะกับว่าแหน่นนาก็ยังหัวบึดบึดได้คืนนี้กันเนาะทุกค่ำเลย
แม่น
แม่น
พักกันอยู่ได้ลี่อยู่ในเฮือนเนี่ยเนาะ
โดยนอนคือเก่าหั้นแหละ
อืม
คันบ่แม่นฝนตกแหละพากันนอนกะ
โดย
ตกอยู่บ่หยิบอยู่บ่คืนนี่หรือว่าบ่ได้หยิบเลย
ตกอยู่แหละก็ตกแรงเติบหั้นน่ะ แต่ก็บ่แรงปานใด
มันยังบันไดเนาะ
ย้านแต่ลมหั้นแหละน้องอ้ำเพิ่นจึงเข้าเมือบ้าน
อ๋อ
อืม เข้าบ้านเด้
เพิ่นย้านเพิ่น ลมมาหน่อยหนึ่งเพิ่นก็แล่นเลย
อันนี้อะ แต่มื้อนี้อะทางน้องอ้อมนั่น มาช่วยเพิ่นทางนี้บ่
โดย
อ๋อได้เฮ็ดหยังได้ช่วยเพิ่นอยู่พี่
ไปอันนั้นแหละหาไม้ช่วยเพิ่น
อ๋อ
ห่านนะบ่าวหักก็บอกนี่บ่ให้ย่อนักเนาะห้ามก็ห้ามตัวเบาเนาะ
แม่น
แม่น
เส้นใหญ่เส้นหยังก็
ตัวหนักจนเพิ่นหามบ่ได้พู้นแหล้ว
อ๋อ โดย
หาหมอ
แต่มีไผอันเฮ็ดช่วยน้องอ้อมอยู่นี่นะมีจักคนเฮ็ดสร้างเฮ็ดอยู่เงิน
สองคน ผู้หนึ่งขึ้นหับอยู่เทิงผู้หนึ่งเพิ่น ยื่นไม้ให้อยู่ลุ่มเพิ่น หามบ่ได้แล้วก็ให้น้องอ้อมไปหามช่วย
อ๋อโดย แต่ตั้งเงินก่อเอวก็หยังมันนี่เทคานนี่เพิ่นเอาไว้ก่อนเนาะ
โดย
ต้องขึ้นโครงหลังคาก่อนว่าซั่นซะ
โดย
เพื่อสิให้มันห่มเพื่อเฮาเฮ็ดเวียกทั้งดุมสะดวกเนาะ
โดย
เพื่อบ่ฮ้อนแดด
ให้มันร้อนแดดเวลาเราก่อมันจึงบ่แดดเด้
โดย โดย
อืม
มันจึงได้เฮ็ดได้เบิดมื้อ
อืม
คือขึ้นหลังคาแล้วคือก่อเลยบ่ครบไปเลยบ่บัดนี้
โดย
อยากกินหยังอยู่ว่าเป็นพิเศษอีหล่ะสมมุติว่าตัวที่บ่เคยกินจักเทื่อนี่มีหยังแหน่ลองเว้ามาดูหาเนาะ
ไปกินหมากทุเรียน
แม่น
ทุเรียนเอ้ยบ่เคยกินบ่จักเทื่อบ่
บ่
บ่เคยกินจักเทื่อเลยบักทุเรียนบ่
โดย
ทางน้องอ้อมเพิ่นยังบ่เคยกินทุเรียนจักเทื่อเลยพี่น้องเอ้ย
ถ้าคิดอยากอยู่บ่
โดย
เออ
ตู้สิไปขึ้นให้อยู่กกรถ สิไปขึ้นให้อยู่กกเลย
กกทุเรียนบ่
มีอยู่บ่เลยบ้านเฮาตู้บ้านนี้ อยากหมกทุเรียนเนาะ
โดย
ส่วนมากสิมีแต่ทางใต้เนาะ
ส่วนหลายมีแต่ทางจำปาสักเนาะถ้าอยู่ประเทศลาวเฮามีแต่
นี่แหละ ໃນສວນຢາງ.
ມີກົກບໍ່? ເປັນໝາກຢູ່ບໍ່?
ເຄີຍໄປຫາຍຖົງເບ້ຍຢາງ ແລ້ວກະເຫັນເພິ່ນປູກ.
ປູກກະມັນບໍ່ໄດ້ມີໝາກໄດ໋ອີ່ຫຼ້າເອີຍ ແຖວນີ້ນະ ແຖວນີ້ນະ.
ມີ
ມີບໍ່?
ໂດຍ ເພິ່ນເອົາໄປຂາຍຕະຫຼອດ.
ມັນເປັນທຸລຽນອັນນັ້ນບໍ່ຈັກ ມັນບໍ່ແມ່ນທຸລຽນ.
ມີກະມັນບໍ່ລູກໃຫຍ່ພູໃຫຍ່ດອກ ແຖວນີ້ນະ ບໍ່ ເພາະວ່າເຄີຍອັນນັ້ນ
ມັນບໍ່ໝາກໃຫຍ່.
ແມ່ນ.
ອາກາດມັນບໍ່ໄດ້ເນາະ.
ມັນບໍ່ໄດ້ ອາກາດບໍ່ໄດ້ຕົວ ຄັນວ່າຢູ່ປະເທດໄທກໍຕ້ອງຢູ່ແຖວພາກໃຕ້ບໍ່?
ແມ່ນ.
ແຖວພາກໃຕ້ ເຂດພາກໃຕ້ລົງໄປພຸ້ນໃດ ຈັ່ງ
ແມ່ນໆ
ຕົ້ນທຸລຽນຈັ່ງງາມນະ. ແມ່ນ.
ໝອນທອງຈັ່ງຊີ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ໂອ້ ນ້ອງບໍ່ເຄີຍກິນຕິ?
ບໍ່ເຄີຍກິນບໍ່?
ເນາະ.
ໂດຍ ເຄີຍແຕ່ເຫັນ.
ໝາກມີ້ເດ້ຊະ?
ເຄີຍກິນແລ້ວແຫຼະ.
ໝາກມີ້ເຄີຍກິນ.
ມີບໍ່ອຶດດອກເນາະ. ອໍ ຢາກທຸລຽນເນາະ.
ຢູ່ສວນຂອງນ້ອງອ້ອມກໍມີເນາະ ນ້ອງອ້ອມເນາະ.
ໂດຍ ທະເລມັນກໍມີຕົ້ນສອງຕົ້ນ.
ເຫັນ
ແຕ່ທຸລຽນ
ຫາກເຄີຍເຫັນຢູ່ບໍ່ ໝາກທຸລຽນນະ? ເຄີຍເຫັນຢູ່ຕິ?
ເຄີຍ.
ເຄີຍເຫັນນະ ບໍ່ເຄີຍກິນຈັກເທື່ອ.
ໂດຍ.
ເຄີຍໄດ້ກິນໄດ້ຫຍັງຢູ່ບໍ່? ເຄີຍບໍ່?
ໄດ້ແຕ່ເຫັນ.
ໄດ້ແຕ່ເຫັນ. ຮູ້ຢູ່ບໍ່ ກິນເປັນຈັ່ງໃດ? ກິນທຸລຽນໄດ້ກິນຢູ່ບໍ່?
ມັນຫອມ
ຫອມໆ ໄດ້ກິນ ແຕ່ບໍ່ເຄີຍກິນເນາະ.
ໂດຍ.
ແຕ່ເກີດເລີຍບໍ່ອີ່ຫຼ້າ?
ໂດຍ.
ມີແຕ່ທຸລຽນນະບໍ່?
ໂດຍ.
ແຕ່ທຸລຽນນະກ່ອນເນາະ. ເບິ່ງເດີບາດນີ້ເບິ່ງ ຕູ້ຄຳຕູ້ວຽງເຮັດແນວໃດບາດນີ້ເນາະ.
ຫາຂຶ້ນໃສເນາະ.
ຂຶ້ນໃສເດ້ບາດນີ້ ເບິ່ງ ຄິດກ່ອນ ຕູ້ສິດກໍໄດ້. ມື້ນີ້ອັນ ບ່າວເມືອເຮືອນ ເມືອເຮືອນເອົາຄລິບເຈົ້າລົງເນາະ ເອົາຄລິບເຈົ້າລົງແລ້ວ ທາງ FC ຫັ້ນ ຕູ້ເອີຍ ທາງ FC ລະວ່າ ອັນ ໂອ້ ວ່າມີໂຮງສີເອົາເຂົ້າໄປຝາກນ້ອງອ້ອມແດ່ເດີວ່າ ໃຫ້ FC ເຂົ້າໃຈນຳກັນເນາະ. ໂຮງສີນີ້ບໍ່ແມ່ນໂຮງສີຕູ້ສິດເດີ
<laughs>
ໂຮງສີຂອງແມ່ເພິ່ນເນາະ ເພາະວ່າແມ່ເພິ່ນກໍຍັງບໍ່ໄດ້ມອບກິດຈະການໃຫ້ ເວົ້າງ່າຍໆເນາະ ຕູ້ເນາະ. ກະແຕ່ວ່າຕູ້ສິດ ແຕ່ວ່າຂ້ອຍນັ້ນໄດ້ອັນ
ຊ່ວຍງານ
ລົມກັບແມ່ ລົມກັບແມ່ວ່າ ໂອ້ ວ່າເອົາຄລິບໃຫ້ແມ່ເບິ່ງ ວ່າເດ້ແມ່ເອີຍວ່າ ນ້ອງອ້ອມນີ້ເປັນເດັກທີ່ໜ້າສົງສານເນາະ ກະຕັນຍູຮູ້ຄຸນວ່າ
ໂດຍ.
ถึงจะไม่ได้เรียน แต่ว่าก็ช่วยแม่ ช่วยแม่ทำงานเนาะ ทุกอย่าง
ຈັກຫຼາຍເນາະ.
ຮູ້ຈັກ ເວົ້າງ່າຍໆ ຮູ້ຈັກຄວາມເນາະ ຊ່ວຍແມ່ທຳງານ ກໍເລີຍແມ່ນະບ່າວເລີຍວ່າ ເອີ ໃຊ້ເອົາມາເບິ່ງດູ ເບິ່ງຄລິບເຈົ້າມື້ນະ ມື້ນະບ່າວມາຈື່ບໍ່?
ໂດຍ.
ມື້ເອົາອັນນ້ຳມາໃຫ້ເດ້ ດີໂດມາໃຫ້ນະ.
ໂດຍ.
ໂດຍ.
ກໍເລີຍແມ່ເລີຍວ່າ ເອົາເຂົ້າໄປຝາກອັນຫຼານນຳເດີວ່າ ເພິ່ນນະບໍ່ໄດ້ມາດອກ ແມ່ນະ ເພິ່ນເປັນຜູ້ວຽກຫຼາຍວ່າຊັ້ນເນາະ. ແລ້ວກະໃນໃຈຕຸສິດຢາກເອົາມາໃຫ້ກະສອບພຸ້ນລະທຸກຄົນເລີຍເນາະ. ແຕ່ວ່າກະອັນນີ້ກະບໍ່ໄດ້ບອກເພິ່ນດອກ ລອຍເອົາມານີ້ກໍໄດ້ <laughs> ຫຍອກໆເນາະທຸກຄົນເນາະ.
ໂດຍ
ນ້ອງອ້ອມນີ້ກໍຖ້າວ່າເຈົ້າມາຍາມແບບວ່າມີວຽກຕັດອອກຕັດອ້ອຍໃນນີ້ບໍ່ໄດ້ພໍ້ເພິ່ນໄດ໋.
ດີໃຈຢູ່ບໍ່?
ກໍໄປຕັດອ້ອຍຕະຫຼອດ.
ດີໃຈຢູ່ບໍ່ ເພິ່ນໃຫ້ເອົາເຂົ້າມາຝາກ?
ໂດຍ.
ຊື່ເພິ່ນນະ ຊື່ອັນແມ່ເຖົ້າສອນເດີ.
ໂດຍ.
ຊື່ເພິ່ນນະ ເພິ່ນໃຫ້ເອົາມາໃຫ້ເນາະ. ມີແຕ່ຢາກໝາກທຸລຽນບໍ່ບາດນີ້?
ໂດຍ.
ເອົ້າ ເມື່ອນີ້ເລົ່າສູ່ເພິ່ນຟັງບໍ່ເນາະ? ຢາກທຸລຽນເນາະ ບໍ່ເຄີຍກິນເນາະ.
ແມ່ນ.
เอามีหยังถามน้องอีกบ่ตุ
โดย
ถามแม่ จะน้อยให้น้องเพิ่นพาไปเบิ่งเฮือนเด้อจะน้อย
อืม
รีวิวเฮือนมัน
แต่ว่าทางน้องเพิ่นพาไปเบิ่งเฮือนนะ
เนาะ
ไปเบิ่งเฮือนเนาะไปล่ะปะพาไปเบิ่งดูเอามีจะไว้ก่อนไหม เพิ่นบ่ยังบ่เคยกินทุเรียนเนาะ กาสิอยากสัมภาษณ์อยู่เนาะแต่ว่าเพิ่นยังบ่จักความอันนี้ทุกคนนะ
ได้หยังมาบ่ตะวันมื้อนี้
ได้นะ
สบายดี
ได้มาลมมาฝากน้องอ้อม
จับเอาอีหล่ะจับเอา
แต่น้องอ้อมเพิ่นเมื่อยเฮ็ดเวียกพี่น้องเอ้ยที่น้ำแข็งแน่น่ะก็นับอารมณ์ตอกขวดเนาะบ่ขวดใหญ่
ให้
สร้างจริง
บ่าวตะวันเพิ่นนั่งลงกับน้องอ้อมเนาะ เฮา สิไปเบิ่งเฮือนเนาะตู้เอ้ย สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ทุกคนอีกเทื่อหนึงเด้อที่ติดตามใน ผลงานของทีมงานค่ายดีค่ายดี เนาะสบายดีทุกชิดมื้อนี้ก็ได้มาหาน้องอ้อมอีกแล้วทุกคนเลย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ ที่เฮามามื้อนั้นนั่น บ้านของน้องอ้อมยังไม่ได้มีอันนี้เนาะทุกคนยังไม่ได้ขึ้นโครงเนาะ หรือว่าเอิ้นเขาเอิ้นว่าคือเนาะบ้านข่อยเขาเอิ้นว่าคือเนาะอันนี้เนาะทางพุ่นสิเอิ้นว่าได้บ่จักเนาะก็ใกล้สิเสร็จแล้วเด้เนาะ ไปทีละน้อยทีละน้อยเนาะทุกคนเลย น้องอ้อมกัน กำลังย่างมาเนาะ ไปเบิ่งน้องอ้อมเพิ่นพารีวิวเฮือนเนาะ
แม่เจ้าก็เฮ็ดเป็นเนาะเกี่ยวกับสร้างเจ้าก็พอเฮ็ดได้แม่นบ่
โดย โดย ฝึกเอานำเพิ่นนั่นแหละ
เลิกน้ำเพิ่นเนาะ
โดย
น้องอ้อมเป็นคนขยันเด้น้องอ้อมมื้อตัวนี้ได้ซะที่มัดเลขบ่ข้างนี้
โดย ต้องให้เพิ่นขึ้นโครงแล้วก่อนเวลาเพิ่นเฮ็ดแล้วมาซนเพิ่นย้านไม้ตกใส่
อ๋อยังไม่ตกเสียหัวเนาะ
โดย
เจ้าจะเข้าใกล้ได้บ่าวว่าอยู่
คือมื้อนี้นะ
ย่อก็อย่าย่อนัก
น้องบ่ได้มัดแล่นเล็กนี่เนาะ
โดย
อ๋อตั้งอ้ายว่าตั้งใจสิมาซอยเนาะมื้อนี้ตู้ชิดเนาะ
แม่นชุมเฮาทีมงาน4คน
โดย
แม่
ทั้งตุชิต
ว่าสิมาซอยเวียกน้องเพิ่นมื้อนี้
ตุเวียงตุผู้วันว่า สิมาอันก่ออันนี้ซอยเนาะความหมายน่ะแต่ว่าเพิ่นบัดบ่ได้เฮ็ดซ้ำมามื้อนี้
แม่
มันมีแต่ขึ้นโครงนี่ละ
มีแต่ขึ้นโครงหลังคาเนาะ
เป็นโครงหลังคาพี่น้อง
คันเดสร้างเพิ่นมา
ขึ้นกะเฮาเฮ็ดบ่เป็นดอกอันนั้นมันต้องเป็นงานช่างเขาแน่อันนั้นคักแน่
แม่งานช่างสูงเนาะคิดว่าเห็นตามมัดเล็กมัดหยังจุ่มเฮาก็สิพอซอยได้อยู่
แม่น
นี่พอเป็น
แม่น
โดย
อยู่เนาะ
แม่น
แต่สูง
ขึ้นโค้งผูกก็เฮาก็มีแต่ได้จะเบิ่งหั้นแหละเนาะให้กำลังใจ
โดย
ที่เพิ่นไปขึ้นโครง
แม่
เพราะว่ามันต้องได้เอาแมสเอาหยังแทกข้างในเด้อันบ่พวันเด้
ใช่แม่ แม่นเฮาก็บ่ขึ้นไปอันรบกวนเพิ่นเนาะเทิงเพิ่นก็
แม่น แม่น เฮาซอยได้อยู่แต่งานเพิ่นสิบ่เที่ยงว่าซั่นซะเนาะงานเพิ่นสิบ่ออกมาแบบดี
แม่น
เฮานี่เฮ็ดได้อยู่
จับไม้จับหยังยืนให้ได้อยู่เนาะ
แม่นแม่นแม่น
เฮาก็ ช่วยทำที่ช่วยได้อะไรเนาะ
แต่ว่าเฮาได้เอาของมาฝากน้องเพิ่นเนาะ
แม่นเอาได้เอาของมาฝากน้องเพิ่นนำมื้อนี้ก็ แล้วเจ้าได้เฮ็ดหยังแล้วมื้อนี้มีแต่ท่าเพิ่นเอิ้นใช้เห็นบ่
โดย
เฮ็ดกินเด้พะพวน
ไปอยู่เพิ่นกินให้สร้างนำมาเลยเนาะ
โดยเฮ็ดกินคือสร้าง
อันบัดเล็กนี่บ่ได้มัดแล้วแม่นบ่มื้อนี้
ยังตัวนี้แล้วก็ห้องนั่นนั่นแหละยัง
ยังตัวใดไปชี้เบิ่งดูยังตัวใด
มัดบ่มื้อนี้สะอ้ายสิซอยเขาเดียว
บ่ได้มัดแล้ว
บ่ได้มัดเนาะ
บ่ได้มัด
งอเล็กบ่ได้
อ๋อ
ยังตัวใดอีหล่ะยังตัวใด
นี่แหละค่ะ
อ๋อ
มัดไปได้มัดเล็กใส่แบบนั้นบ่
ให้อ้ายซอยบ่ให้อ้ายซอยบ่
โดย
มัดเล็กแบบใดเออเล็กตัวเนี่ยเนาะ
คดเล็กปอกมันหั่นบ่ล่ะ
โดย แบบเฮาสิเฮ็ดตัวนี้บ่ได้นี่มันแข็ง
ตัวใด
นี่ตัวนี้ต้องได้แค่ตัดเตแล้ว นั่นแล้วมันสิกลายออกลายคือตัวนั้น
อ๋อ
เอายืนอยู่หันแล้ว
โดย
เล็กตัวนี้เนาะเล็กแบบนี้เนาะให้เฮ็ดแบบนี้บ่
สอดไปตามหูมันนี่
โดย
สอดตัวนี้เนาะทุกคนเลย
ล่ะว่าเนาะ
โดย
ที่ว่าเล็กที่ยังเป็นเส้นอยู่เนาะแหละ เฮาสอดใส่หูนี่ทุกคนเลยนี่บาตะวันเห็นบ่ให้พี่น้องเบิ่งน้ำนี่หูนี่
ยังแต่
นี่
ด้านเดียวนี่เนาะน้องอ้อมเนาะ
โดยกับด้าน
กับทางกลางนี่เนาะ
โดย
คานกลางเด้คานกลาง
เหล็กมันแบบมันงอเข้าแบบนี้ทันทีค่ะ แล้วเราต้องได้ให้มันซื่อเด้
อ๋อเหยียดเอาให้เล็กชื่อ
โดย
ว่าสิมาซอยเพิ่นก็บ่จักสิซอยหยังแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
เฮ็ดบ่เป็นบัดนี้เนาะ
เฮ็ดบ่เป็น
แต่ว่าแบบว่าก็
เรียกว่าคิดว่าน้องอ้อมนักกอหรือว่ากำลังมัดเล็กอยู่แหละ
ขึ้นนี่สิพอได้เนาะ ถ้าก่อขึ้นนี่สิพอเฮ็ดช่วยได้อยู่พี่น้อง
เออก็สิพอมัดเป็นอยู่เล็กเนาะทุกทิศเนาะ
แม่น คันว่าสิขึ้นไปหลังคานี่ก็ขึ้นได้อยู่แต่ว่างานสร้าง สิออกมาดีโพดเนาะทุกคนเลย งานสร้างสิออกมาดีเกินไปเฮาก็เลย
อาจจะตามหาสร้างอีกเนาะสร้างได้มาเฮ็ดบ่ว่าโอ้ย
แม่นเฮา ก็เลยบ่ขอยุ่งซะตัวน่ะ
มากับน้องอ้อมเพิ่นก็ บ่ได้เฮ็ดเวียกมื้อนี้เนาะเพิ่นอยู่ช่วยสร้างทางทีมงานเฮาก็มาล่าแล้วมื้อนี้
แม่นตัวตะวันนี่ คิดเว้ากันเนาะ
โอกาสหน้าเนาะเฮาจังมาช่วยเพิ่นเนาะก็คือสิบ่ทันแล้วง่ายดอกเนาะ
แม่น
ยังเทคาน แล้วก็
น้องอ้อมนี่ก็เฮ็ด เวียกมาแม่นนี่มาหลายปีแล้วว่าน้องอ้อม
หากะเริ่มเฮ็ดนำเพิ่นตั้งแต่อายุยัง10 ปีพู้นแหละ
10 ปีตอนนี้จักปีได้จ้ะ
13
13
แต่ออกโรงเรียนพุ่นเนาะล่ะเนาะ แม่นบ่
ตอน10 ปีนะยังแต่ได้ออกโรงเรียน
แต่ว่าก็ช่วยเวียกเพิ่นตลอด
โดยวันเสาร์วันอาทิตย์ต้องช่วยเพิ่นไปตัดอ้อย
โอ้
เจ้าจะออกโรงเรียนจักปีซะล่ะ
11 ปี
11ปีแล้วออกโรงเรียน
โดย
เรียนทางห้องใดครับ
ป.5
ป.5
เรียนฮอดแต่ห้องป.5 เนาะ
ตอนนี้ยังอ่านออกเขียนเป็นอยู่บ่
อ่านได้แต่เขียนบ่เป็น
โอ้ อ่านได้เขียนบ่เป็น
ทางสิปล่อยให้บาตะวันเนาะ
ถือว่าน้องก็มีประสบการณ์ทางเฮ็ดอันนี้อยู่เนาะ
สิปล่อยให้บาตะวันถามน้องอ้อมไปเนาะเพราะว่า
3ปี
สิพามาเบิ่งรอบๆข้างเนาะทุกคนเด้
เฮ็ดเอาสุดฝีมือเลยเด้อเฮ็ดเองก็บ่ได้งามเฮ็ด
อ่ะเนาะทุกคนเอ้ยตัดมาเบื้องนี้กะแต่ว่ามื้อนี้อากาศกะอยากแบบว่าอากาศเย็นเนาะทุกคนเพราะว่าเมื่อคืนนี้ จะมีฝนตกหน่อยนึง อากาศกะ ลม เย็นอยู่หน่อยนึงบ่มีแดดเนาะมื้อนี้ก็อากาศถือว่าอากาศ ดีเนาะทุกคนเอ้ย
พ่อเมียเพิ่นก็สิขอตัวกลับแล้วน้องเด้อ
สิเมื่อมาลาน้องอ้อมเนาะ
น้องเพิ่นก็มาล้นเติบแล้วพี่น้องเอ้ย สิ โตกลับเนาะน้องเนาะสบายดี
โดยสบายดี
อีหล่าเอ้ยอันสบายดีผู้ใหญ่ช่อง ประชิดแน่เมื่อก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
โดยสบายดี
ขอบใจเพิ่นแน่เด้อ
ขอบมุกขอบใจหลายๆเด้อ
เด้ออีหล่าเป็นคนฮู้ผู้ดีเด้อ
อ้าวสบายดี
สบายดี
อีหล่าเป็นคนฮู้ผู้ดีเด้อล่ะเด้อ
เพิ่นเนาะ
โดย
โดย
กำลังขึ้นได้จักมื้อแล้วสร้างอันโครงหานนี่เนาะ
โดย
ความขึ้นมื้อนี้
หาขึ้นมื้อนี้
อันนี้ช่างเนาะสบายดีช่าง
โดย
โดยสบายดี
โดย
ตามแผนวางไว้ก็ว่าให้จักมื้อสำเร็จให้
กะมื้ออื่นนี่สิให้ขึ้นโครงหลังคาให้เบิดแหละ เพื่อว่าเด้งของเพื่อน อ้ายเอง
กะว่าแล้วบอกเพื่อนแล้ว
เฮือนน้องตองเนาะ
แม่
นี่ก็แม่นพ่อน้องตองเนาะ
อ๋อ
สบายดีเด้อพ่อน้องตอง
เนาะว่าแต่มันก็บ่เคยเห็นจักเทื่อว่าสิเลย
โดย
เนาะ
ถือว่ามาเฮ็ดให้แม่น้องออมบ่ได้เอาเงินอีสังแต่จ้างตาสร้างหันมาเฮ็ดช่วย
โดย ช่วย
ดีเนาะเนาะดีดีบ่าวชมเชยเนาะ
โดย แล้วให้แม่น้องออมมันไปก่อทั้งนั้น ไป
ถ้า
อ๋อ
ก่อทั้ง
เป็นราคาให้เพิ่นบัดนี้แต่ว่าแลกเปลี่ยนงานกัน
โดย โดยคือตั้งเสาจังซี่นี่อายมาเฮ็ดให้ตั้งเสาให้
เงินบ่ได้เอาน้ำตะกีบ
บ่ได้เอา
คือว่าช่วยกันช่วยทั้งนั้นทั้งนี้เนาะอ้ายเนาะ
ชมเชยเนาะดีใจนำ
โดย
ช่วยกันเนาะ
ตัวใดงานหนักแล้วก็แม่นคือว่าอายเองแล่นมาเฮ็ดคือเอื้อน น้องแต่จังซั่นเป็นงานถือว่าหนักเป็นงานที่แก้บ่ได้แล้วถือว่าอายไปแล่นเฮ็ด
อ๋อ
เป็นกอโลเป็นกระเบื้องเป็นหยัง
แบบว่างานชั้นสูงจังซี่คือแม่น้องอ้อมเพิ่นขึ้นบ่ได้อ้ายเป็นคนมาเฮ็ด
โดยเฮ็ดแบบนี้
แต่งานก็งานหยังสิไปเพิ่นเองบัดนี้
โดยบัดเทคานให้เพิ่นแต่จังซี่ให้เพิ่นก่อเองเพิ่น
อ๋อโดยโดยโดยดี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 เนาะ
บัดเวลางานมันหนักแล้วก็ย่อเป็นให้ซอย
ก็ดีก็ดีเพราะว่ามันช่วยเหลือกันเองเนาะ
แล้วก็เพิ่นก็ เพิ่นว่าเท่าใดดะอ้ายเองว่าบ่เอาดอกเงินนะ
แต่มื้ออื่นนี่คือว่าตัดแล้วเพิ่นเลยบ่หรือว่าจังไดใส่ไม้ห้องทรายอิหยังแล้วหมดเลยบ่
ว่า โดย แล้วเบิดเพื่อว่าแล้วเบิดแล้วมีแต่ว่ามื้อฮื้อได้ไปมุง
จักคนเฮ็ดนำกันหลังคานี่สองคนไวปานนั้นบ่อ้าย
สอง โดย
แล้วมื้อนี้
เพื่อนอ้ายก็2วันเนี่ย
2 วัน
โดย เพื่อนอ้ายใหญ่กว่านี้หน่อยหนึ่ง
ขึ้นสียั่วมันเป็นเฮ็ดเป็นทรงโมเดิร์นบ่หรือว่าไปเฮ็ดทรงแบบนั้นบ่
ทรงบ่เลิศ
อ๋อมันสิง่ายเพราะว่าทรงโมเดิร์นเนาะ
เพื่อว่าตัวนี้นี่เป็น โดยตัวนี้นี่สิสามเสาออกมา
เดี๋ยวเพื่อนน้องเตนี่บ่ทรง
แม่นแม่นตัวนี้นี่สามเสาออกมานี่ทั้งหน้าอีกสามเสา
อ๋อ
เนาะทุกคนเอาบอยปล่อยบาตะวันทายไปเนาะ
คือว่า
เดี๋ยวสิจบคลิปเนาะทุกคนเอ้ย
เป็นทรงแบบเพื่อนน้อง เตหันเนาะ
เพื่อว่าคันว่าบ่เฮ็ดซอยก็
เนาะกลับสบายดีพ่อแม่พี่น้องอีกเทื่อหนึงเด้อ
ว่า
กะ มื้อนี้กะมีโอกาสเนาะได้มาหาน้องอ้อมอีกกะ ดีใจหลายทุกคนเลยก็ได้มาอัปเดตเบิ่งเฮือนเพิ่นแล้วก็ได้เอา ข้าวเนาะทุกคน ได้เอาข้าวมาฝากน้องเพิ่นก็หวังว่า น้องเพิ่นจะกินกุ้มได้ บ่หลายมื้อก็ได้หลายเติบเนาะทุกคนเลย ก็ ก่อนอื่นเบิดก็ขอบใจพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะ ที่ให้กำลังใจทีมงานขายดีขายดีช่องตู้สิทธิ์มาตลอดเนาะ บ่ว่าจะเป็นคอมเมนต์แนะนำ คอมเมนต์ให้กำลังใจเนาะทุกคนเอ้ย แล้วก็คอมเมนต์แนะนำต่างๆ ตู้สิทธิ์ก็ได้อ่านได้เบิ่งเบิดเนาะทุกคนเอ้ย ขอบใจหลายๆ เด้อ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยเบิดทุกคน นอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ให้ได้เงินแสนเนาะทุกคนเอ้ย ให้มีความสุขหลายๆ ตู้สิทธิ์ก็สิเฮ็ดให้เต็มที่เนาะ เฮ็ดให้ดีที่สุด เท่าที่มีโอกาสจะเฮ็ดได้ จะแบ่งปันให้ผู้ที่ด้อยโอกาสหรือว่ายากจนกว่าเนาะทุกคนเอ้ย ก็สุดท้ายท้ายสุดก็ขอฝากนำพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ตู้สิทธิ์แหน่เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้ตู้สิทธิ์เฮ็ดคลิปต่อๆ ไปเนาะทุกคนเอ้ย สุดท้ายท้ายสุดก็ขอกล่าวคำว่า สบายดี